บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ได้มีการมอบ สิบห้า นโยบายนะครับการบริหารราชการโดยเน้นย้ำเปลี่ยนแนวคิดปรับองค์กรเร่งปราบปรามอาชญากรรมเพิ่มขีดความสามารถให้กับสถานีตำรวจดูแลสวัสดิการตำรวจและครอบครัวสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนครับ พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องแจ้งยอดสุขอาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้าราชการตำรวจระดับพลตำรวจตรีขึ้นไปพร้อมทั้งสมาคมแม่บ้านตำรวจจำนวนกว่า สี่ร้อยหกสิบห้า นายเข้าร่วมการประชุมณห้องแจ้งยอดสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมีการถ่ายทอดสัญญาณผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไปยังหน่วยงานตำรวจทั่วประเทศเพื่อร่วมรับฟังวิสัยทัศน์และนโยบายการบริหารราชการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบห้า นั่นก็คือบิ๊กต่ายนะครับภายใต้วิสัยทัศน์เป็นตำรวจมืออาชีพปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสเพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชนเช่นปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์โดยเน้นย้ำว่าตำรวจทำดีมีรางวัลแต่ถ้าหากทำไม่ดีมีโทษอย่างแน่นอน
ค่ะ
เนื่องจากที่ผ่านมาตำรวจเป็นโจรท่านบอกว่าท่านไม่สามารถยอมรับได้นะครับฟังแล้วน้ำตาตกใน
อืม
ดังนั้นในสมัยที่ตนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี้ก็จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและต่างด้าวโดยจะไม่ปล่อยให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาประกอบอาชีพในประเทศไทยจากนี้ต้องมีการเข้มงวดกวดขันห้ามมีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับ
ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านกล่าวต่อว่าในอนาคตจะเดินหน้าทำให้สถานีตำรวจทั่วประเทศต้องเป็นที่ยอมรับของประชาชนเช่นเดียวกับบรรดาอินฟลูเอนเซอร์เวลาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนต้องไม่วิ่งไปหานักจัดรายการทีวีแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกโรงพักต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนรับแจ้งความและแก้ไขปัญหาทันทีเพื่อเรียกความรักความศรัทธาจากประชาชนซึ่งความดีความชอบนั้นก็จะตกไปอยู่ที่องค์กรตำรวจ สำหรับของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับประชาชนคือการทำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Cyber Check ของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ เพื่อที่จะเร่งเดินหน้าทำให้เกิดความชัดเจน เพื่อให้ประชาชนมีวัคซีนป้องกันที่ดีในอนาคตต่อไปครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับไปติดตามรับฟังวลีเด็ดจากท่านบิ๊กต่ายนะครับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของผบตรคนที่ สิบห้า ซึ่งก็ได้มีการแถลงนโยบายไปเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ไปสู่ความเชื่อมั่นและศรัทธาให้เกิดกับ ประชาชนเกิดกับเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ผมคิดว่าผม ผมจะ เดินหน้าไปสู่จุดนั้นให้ได้ หน้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมครับเราก็ ป้องกันปราบปรามสืบสวนสอบสวน การทำหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับเรื่องการบริการการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น อันเนี้ย ต้องเข้าใจ บทบาทและหน้าที่ตัวเองแต่การเป็นตำรวจ เราจะต้องให้บริการทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราอะเต็มใจแล้วก็พร้อมที่จะทำ แต่ถ้าไม่ทำ ทำดีเราก็ต้องยกย่องสรรเสริญ แต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องมีโทษนะครับ เรื่องนี้มันจะผูกโยงกับเรื่องหน้าที่การงานครับว่าถ้าทำ มันจะปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่ ความรู้สึกที่ประชาชนอยากจะ ต้อนรับเราเข้าไปในหัวใจยังไงครับทุกวันนี้เราเราเราก็ต้องขอบคุณนะ ที่มี ภาคเอกชนคอยรับเรื่อง ความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เราก็ต้องขอบคุณนะ แต่ว่าเราอะผมเองเนี่ยอยากให้ผู้บัญชาการผู้บังคับการ ทั้งจังหวัดแล้วก็กองบังคับการแล้วก็หัวหน้าสถานีเนี่ย เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยน mindset ตัวเอง เป็นผู้รับจริงๆก็คือหน้าที่เราอยู่แล้วครับแต่เราอยากจะ เปิด ความรู้สึก ทุกข์ร้อนมา มาหาเรานะครับ ถ้าไม่ได้รับความ สะดวกหรือไม่ได้รับการแก้ปัญหา ผู้การผู้บัญชาการต้องลงไปทำตัวเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ คือผู้มีอิทธิพลที่จะแก้ไขความทุกข์ร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผมผมย้ำนะครับว่าจริงๆมันก็คือหน้าที่ตำรวจแต่ตำรวจต้องปรับตัวเองเพื่อให้เข้าสู่จุดนั้นให้ได้ครับ คือเรามีหน้าที่ใช่ไหมครับแล้ว มาถึงมาเจอตำรวจปรากฏว่าอันนี้อันนี้อาจเกิดขึ้นได้นะอาจเกิดขึ้นได้ ปรากฏว่า ไม่ใช่หน้าที่ผมให้ไปที่นู่นไปที่นี่ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นประชาชนรู้สึกรู้สึกไหม คือการปฏิเสธการบริการและการอำนวยความ สะดวกหรือการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น ดังนั้นผมจะไปถึงจุดที่ว่าถึงไม่ใช่หน้าที่ ก็ต้องรับเรื่องทั้งหมด และที่สำคัญคืออะไรครับเทคนิคมีอย่างเดียวครับรีบทำให้เร็วที่สุด เพื่อคลายความทุกข์ของเขา จะประสานกับหน่วยไหน จะประสานกับ ภูธรจังหวัดใดโรงพักใดก็ต้องทำครับ ก็ที่เราเห็นอยู่เนี่ย เวลาเดือดร้อนเนี่ย มีคนเข้าไป ไปทำก็ไม่พ้นที่จะประสานงานตำรวจ ดังนั้นเราก็ต้องทำตัวให้เป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์เองไม่ดีกว่าเหรอนะครับก็เลยกลายเป็น หนึ่งในแนวคิดว่าเราจะต้องเดินหน้าไปสู่ให้ตำรวจเป็นจุดนั้นให้ได้ครับผมคิดว่าคงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าผมเองเนี่ย มีเจตนาเดียวครับคืออยากให้สมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยซึ่งก็คือภรรยาของข้าราชการตำรวจเนี่ย มานั่งฟังครับว่า ตำรวจฝ่ายชายเนี่ย ท่านผบตรเนี่ยจะให้ตำรวจทั้งประเทศ เดินหน้าไปสู่ การทำงานในรูปแบบใด ทิศทางใดอยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ยรับฟังด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันฝ่ายหญิงจะทำหน้าที่อะไรครับ สมาคมแม่บ้าน ผมอยากจะให้เขามาเดินคู่กับเราในเรื่องการทำงานเรื่องทำให้ตำรวจและก็ ครอบครัวของตำรวจ มีความสุข แก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อน หนี้สิน การยกระดับครอบครัวในเรื่องของการสร้างอาชีพเสริมรายได้ นะครับร่วมไปกัน จะไปตรวจเยี่ยมจะไป ดูแลโครงการต่างๆ ถ้าถ้าอะไรที่เป็นของโครงการของสำนักงานชาติเราก็จะเชิญแม่บ้านไปพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้ตำรวจ ฝ่ายชายไปครั้งหนึ่งแม่บ้านไปครั้งหนึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นการ ทำงานที่ ที่ทำให้พื้นที่ต้อง เรื่องนี้ของฝ่ายชายเรื่องนี้ของฝ่ายหญิงเอามารวมกันเลยดีกว่าและทำงานไปพร้อมๆกันครับอย่าอย่าใช้คำว่าป้องปรามเลยครับผมอยากจะจะเรียนว่าเราจะร่วมมือกัน แต่เจตนารมณ์ผมอยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ย คือรับทราบว่า สำนักงานชาติจะไปในทิศทางไหนให้เขารับรู้เมื่อรู้และการเดินงานของสมาคมแม่บ้านจะได้เข้าใจว่าสำนักงานชาติจะไปแบบนี้เขาควรจะจะเดินของเขาในสมาคม นะครับไปในทิศทางไหนเช่น ดูแล สวัสดิการ ดูแลอาชีพเสริมลูกบุตรหลาน รับทุนซึ่งทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมได้บอกว่า บุตรหลานที่ที่เป็นเด็กพิเศษ แล้วครอบครัวเนี่ยมีความยากลำบากในการเลี้ยงดูเนี่ย จะลงไปดูตรงนี้ยังไง ทุกเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียนว่าสมาคมแม่บ้านโดยท่านนายกสมาคมแม่บ้านทำมาโดยตลอดครับแต่ผมต้องการเอามาประกบเพื่อให้เกิดการเดินหน้าไปพร้อมๆกันผบตรมีคนเดียวนายกสมาคมแม่บ้านก็มีคนเดียวดังนั้น ตัวนายกจะขับเคลื่อนเดินหน้าสมาคมแม่บ้านชมรมแม่บ้าน ผบตรจะเดินหน้ากองบัญชาการภูธรจังหวัดกองบังคับการสถานีตำรวจรับรู้ไปพร้อมๆกันเดินได้ไปในทิศทางเดียวกันไม่ไม่มีสองคนหรอกครับรับรองได้ครับครับก็คงเป็นผมก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับหน่วยงานไหนนะครับเพียงแต่ว่า ด้วยเจตนารมณ์ผมเนี่ยอยากจะให้ ทั้งสมาคมแม่บ้านและสำนักงานชาติเนี่ย ได้ช่วยกันทำงานเพื่อเพื่อตำรวจและสังคมนะครับอันนี้เป็นเจตนารมณ์เดียวเลย แต่ว่า ถ้าฟังแล้วแม่บ้านก็ไปประชุมเองเดินหน้าเองเอาทิศทางของเรากรอบของเราไปด้วย แล้วเขาก็เดินหน้าของเขาเองก็น่าจะ